สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์ ลิ้นจี่สายพันธุ์พื้นเมืองนครพนมนะครับ ผมในไทยภาษา วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ลิ้นจี่ครับ บางส่วนบางแปลงก็เก็บไปจำหน่ายหมดแล้วนะครับ แปลงนี้ก็กำลังสุกนะครับ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน อ่า ก็ตั้งแต่ต้นเมษายนนะครับ ตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดนะครับ ผลผลิตออกนะครับ ก็มีจำหน่าย อ่า ถึงประมาณต้นพฤษภา ลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ออกผลผลิตเป็นสาม สามชุดนะครับ ชุดแรกจำหน่ายทีนี้ชุดกลาง เป็นชุดกลางใกล้ๆไปทางชุดท้ายหน่อยนะครับ ก็บางปีก็ ปลายๆก็จะชนกับจักรพรรดินะครับลิ้นจี่ทางเหนือหงหวย หรือก็ชน กับทุเรียนนิดนึงนะครับ ทุเรียนออก ก่อนนะครับ ช่วงยังไม่เยอะเยอะนะครับ ปีนี้ก็ออกมาได้ชิมนิดหน่อยนะทุเรียนแต่ยังแพงนะครับ ลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ของผมสวนผมนะครับ ปีนี้ก็จำหน่ายที่ห้างหมดนะครับ หลายท่านที่ขอซื้อมาก็ว่าจะชิม ก็ไม่ได้ชิม ใส่ตะกร้าไปก็ โดนเด็ดไปเยอะนะครับ ก็ต้องซ่อนไว้ในใต้ตะกร้าที่ส่ง กิ่งพันธุ์ไปนะครับ ซ่อนไปให้ชิมนะครับ ก็บางท่านก็ไม่ได้ชิม บางท่านก็ไม่ได้ได้ชิม ก็ชมมาหลายท่านว่าอร่อยนะ หลายท่านชมมาว่าอร่อย อของผมนะครับ ไปอุดหนุนได้ที่ห้างนะครับ ไม่ได้จำหน่ายปลีกนะครับ เพราะว่าการจัดการมันยากก็เลยส่งห้างหมด ก็ห้างชั้นนำนะครับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต นะครับ ใช้ชื่อลิ้นจี่นครพนม ลิ้นจี่ น้ำผึ้ง ที่ตั้งชื่อนะครับ ก็ไปอุดหนุนที่นั่นกันได้นะครับ สาขาใหญ่ๆนะครับ แนะนำให้ปลูกนะครับ ปลูกง่ายขายได้ราคานะครับ จำหน่ายในตลาดนัดก็ยังขายได้นะครับ โลละเจ็ดสิบแปดสิบจำหน่ายได้แน่นอนเพราะอร่อยนะครับ อย่าไปเก็บ ดูแลนะครับ ถ้าบำรุงน้ำบำรุงปุ๋ยไม่ดีนะครับ จะออกเปรี้ยวมากกว่านะครับ เพราะวิตามินซีมันเยอะ ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเพื่อ จะได้ สร้างน้ำตาลในเนื้อผลไม้ สร้างเนื้อผลไม้แล้วก็สร้างน้ำตาล ในผลไม้ด้วยนะครับ ถ้าปล่อยไปธรรมชาติไม่มีน้ำก็ดูดซึมอาหารไปเลี้ยงก้นก็จะแหลม ผลก็จะเปรี้ยว รสชาติก็จะเปรี้ยว ถ้าสมมติว่าถึงน้ำถึงปุ๋ยผลก็จะโต จัมโบ้แล้วก็ รสชาติก็จะอร่อยขึ้นนะครับหวานขึ้นหวานเหมือนน้ำผึ้งนะครับ ก็อย่าลืมแคลเซียมนะครับแคลเซียม ถ้าทำ น้ำหมักพวก เปลือกหอย เปลือกหอยแมงภู่เปลือกหอยแครงอย่างนี้นะครับหมักแล้วก็แคลเซียมเยอะนะครับ อาหารทะเล ก็เพิ่มแคลเซียมก็เหมือนกันให้ผงชูรส ก็เอามาเพิ่มรสชาตินะครับเหมือนส้มตำใส่ผงชูรสนะครับ นะฮะแคลเซียมธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับเพิ่มรสชาติให้กับผลไม้นะครับ แนะนำให้ทำปลอดสารพิษนะครับลิ้นจี่สายพันธุ์นี้ ออกผลผลิตช่วงเมษายนฝนยังไม่มีนะครับฝนยังน้อยมากแมลงรบกวนมากับฝน ทำปลอดสารพิษได้ง่ายสร้างมูลค่าโดยการทำปลอดสารพิษนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีไส้เดือนหนีนะครับเพราะว่า เรามองไม่เห็นแต่ไส้เดือนเห็นว่ามันเป็นอันตรายนะครับ จุลินทรีย์ในดินนะครับที่ทำปฏิกิริยาพวกซากซากซากสัตว์ ก็ตายไปด้วยนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์เอ้ยใส่ปุ๋ยเคมี แนะนำให้ปุ๋ยใส่ปุ๋ยธรรมชาตินะครับ รสชาติผลไม้ก็จะอร่อย อร่อยมากนะครับเพราะว่าธาตุอาหารครบครบ ใส่ปุ๋ยเคมีมากต้นไม้ก็จะอ่อนแอนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติ จะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับต้นไม้ต้านทานโรคนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ผมในไทยภาษานะครับ โทรมาคุยนะครับ ซักถามกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กัน จำหน่ายต้นพันธุ์แท้ พร้อมให้คำแนะนำ โทรคุยจะสะดวกนะครับบางทีต้องขับรถแล้วก็ออกต่างจังหวัด หรือไป ทำธุระอย่างนะครับโทรมาคุย ตาไม่ค่อยดีนะครับทางข้อความก็ให้ ผู้ช่วยเขาช่วยตอบนะครับมีอะไรด่วนก็โทรหาผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ผม ในไทยภาษานะครับ อย่าลืมโทรมาคุยนะครับขอบคุณครับ